มาลอง skill รถถังฝั่ง cameraman ครับหรือรถถังฝั่งคนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลอง skill กันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับผม skill ที่1ครับ skill เปิดเพลงนะครับ เราไป skill ต่อไปกันดีกว่าครับ skill ที่2ครับยิงลำแสงพลาสมานะครับ ยิงเป็นวุ้นเลยนะครับ เหมือนลำแสงปืนคล้ายๆพลังของอันนั้นเลยนะครับ เดี๋ยว หา ล้าง ขี้ เต่า ยางยืด กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ skill สุดท้ายครับ skill ตายนะครับ skill ระเบิด จบ